Minimal meal by อร่อยจัง วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดรถไฟโบราณกันค่ะ ส่วนประกอบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ อันดับแรกเป็นข้าวสวย1ถ้วยค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับหยาบ เนื้อหมูหั่นสไลด์ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน หอมใหญ่ มะเขือเทศ อันดับแรกเราจะมาตั้งกระทะกันก่อนนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆค่ะ เราจะใส่น้ำมันประมาณช้อนครึ่งนะคะ จะไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลิ้งกระทะก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่และเนื้อสัตว์ติดกระทะค่ะ พอกลิ้งกระทะเสร็จแล้ว เราก็จะตั้งให้น้องร้อนดีนะคะ พอไฟเริ่มร้อน เราก็จะมาใส่กระเทียมสับหยาบลงไปค่ะ ผัดจนกระเทียมสุกนะคะ และหอมดีค่ะ อันดับถัดไปก็จะเป็นเนื้อหมูหั่นสไลด์ เราจะหั่นสไลด์บางๆนะคะ เพื่อให้เขาสุกได้เท่ากันค่ะ และไม่ให้กระเทียมไหม้ด้วยนะคะ ก็ผัดจนเข้ากันดีค่ะ ผัดจนหมูสุกทั่วกันนะคะ พอหมูสุกได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ไข่ไก่2ใบค่ะ เราจะใส่ไข่ลงไปก่อนนะคะ ทำการยีเล็กๆค่ะ แต่เรายังจะไม่ผัดซะทีเดียว เพราะว่านอกจากจะติดกระทะแล้วจะทำให้ไข่เละด้วยนะคะ ทิ้งไว้ให้ไข่พอสุกค่ะ ทำการคนเป็นระยะนะคะ เพื่อไม่ให้น้องไหม้ และให้ตัวไข่ได้เคลือบตัวหมูสไลด์ด้วยค่ะ พอเขาเริ่มสุกดีนะคะ เราจะใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวที่ใช้ก็จะเป็นข้าวแช่เย็นหรือเป็นข้าวค้างคืนนะคะ เขาจะเรียงเม็ดสวยค่ะ ยีๆแล้วผัดให้เข้ากันนะคะ พยายามยีข้าวที่เป็นก้อนให้แตกออกจากกันค่ะ เพื่อที่เขาจะได้เรียงเม็ดสวยนะคะ การใช้ไฟอ่อนๆและผัดลงไปเรื่อยๆนะคะ จะช่วยให้เราได้มีเวลาในการยีข้าวด้วยค่ะ ไม่ให้กระทะไหม้ ข้าวก็จะเรียงเม็ดสวยนะคะ แห้งด้วย พอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเริ่มปรุงรสกันค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ น้ำตาล และซีอิ๊วดำหวาน เราจะใส่นิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเขาดำจนเกินไป ให้เขามีสีสันสวยงามค่ะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอข้าวได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่คะน้ากันนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศ และหอมใหญ่ซอยหยาบค่ะ ใส่ผักทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จนกว่าผักจะสลบแล้วก็สุกนะคะ ในการผัดแบบนี้จะไม่ทำให้ผักสุกจนเกินไปนะคะ หอมใหญ่ก็คือสุกกำลังดีค่ะ ผักไม่เละจนเกินไปนะคะ ตบท้ายด้วยต้นหอมซอยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาคลุกน้องให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความหอม เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดรถไฟโบราณ ทานคู่กันกับพริกน้ำปลาสูตรเด็ดสระตี ต้องมีแน่ๆกับคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Minimal Meal by อร่อยจังจ้า